กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พ่อเทืองจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขกับเซียนสมชายครับผม เป็นสูตรหวยคำนวณเนาะ ว่าจะเป็นเลขวิ่งหรือจับคู่ให้ งวดที่ผ่านมาจับคู่ให้ก็เข้าตรงเป๊ะๆครับ 14 เนาะครับผม ฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อเทืองจะพาท่านผู้ชมไปติดตามกับสูตรหวยคำนวณของเซียนสมชายทั้งฝ่ายกาฬสินธุ์ครับผม ไปเลยครับท่านผู้ชม ไปติดตามพร้อมๆกันกับแอดมินของเฮาเลยครับผม
ยากระจายเส้นไหม จักสองชุดเนี่ย ผมก็บ่เคยขายเด้
ค่ะ
มาถามเพิ่นผัดตาบอด แต่เพิ่นบ่ได้ตาบอดดอก เพิ่นยังอยู่เท่าซุมื้อนี้บ่ได้ตาบอด เพิ่นตาบอดออกมา แต่ในความฝันน่ะเพิ่นตาบอด ผมเลยตีผู้เฒ่ากับเก้า ตาบอดก็เลยตีเป็นศูนย์นะ ก็เลยสิจับใส่สามตัว มันบ่ตรงเลขครับผม
อยากตรงกับเลขคำนวณพอดี
ผมเลยคิดว่าเลขผมอยู่ตัวนี้ผมว่า มาฝันแปลกๆนะ พอดีจะตั้งสัมผัสไปปุ๊บเลยนะ
ค่ะ
พอดีมึงมายามคืนมาฝัน
ค่ะ
ผมก็บ่ได้ขายยา บ่ได้ขายยาสูบ บ่ได้ขายหยังเด้ มาถามซื้อยาสูบแก้ปวดหลังไหม สองชุด เพิ่นว่าจังซี่
ซื้อยาสูบสองชุด
เออ ยาสูบสองชุด ตื่นยามมื้อเช้ามา มาคิดมาคำนวณเบิ่ง ผู้เฒ่ากับเก้า
ผู้เฒ่าเก้า
ยาสูบกับสอง แล้วเพิ่นตาบอด แต่ตัวจริงเพิ่นบ่ได้ตาบอดเด้
ค่ะ
แต่ในฝันน่ะเพิ่นตาบอด ผม ค่ะ ตีตาบอดน่ะเป็นศูนย์ เพิ่นตาบอดก็ตีเป็นศูนย์ ผมเลยสิมาจับเลขใส่เลขสามตัว
อ๋อ พอดีมันสิตรงกับเลขสูตรพอดี
เออ
ก็รอติดตามรับชม
เพิ่นว่าถือว่าเพิ่นฝันดีนะคะท่านผู้ชม เอ้า
ผมเลยคิดว่าเลขข่อยอยู่แล้วบ่
ค่ะ
เลยมั่นใจว่าไอ้ทางเทิงนั่น
ค่ะ
คือสิมั่นใจคักอยู่ เพราะว่ามันมาฝันเกี่ยว
ค่ะ
ถ้าใครก็ของบ่ได้ขายยาอีหยังนั่นแหละ
เคยฝันจังซี่มาอยู่บ่คะ
บ่
คันฝันจังซี่
เออ บ่เคยฝัน
สรุปแล้วเจ้าของ คันแม่นตีคักๆ ให้เจ้าของตีเป็นตัวใดเหรอคะ
เขาก็ 029 992 นั่นแหล้ว ผู้เฒ่าก็ตี
092 คันตีเป็นเลข
ค่ะ
ผู้เฒ่านี่เก้าอยู่แล้ว น้ำเก้าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ซื้อยาสองชุด สองมันก็สองอยู่แล้วเนาะ เพิ่นตาบอด ตาบอดเขาตีใส่ศูนย์แล้ว ตาเพิ่นเสียแล้วมันก็บ่เห็น มันก็ต้องศูนย์
บอดก็คือศูนย์อยู่แล้ว
เออ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เขาก็เลยตีเป็นศูนย์ไง
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ความคิดผมเลยว่า เอ้า บ่แม่นเลขข่อยอยู่หรอบ่ แบบว่าแถมบ่ถืกเลขดังพร้อมเนาะ
เอานะคะท่านผู้ชม เอารอลุ้นอีกนะคะท่านผู้ชม ว่างวดนี้เฮาสิมีโชคลาภบ่นะคะ ถือว่าเป็นฝันดีเนาะค่ะเนาะ โค้งสุดท้ายเซียนสมชายเพิ่นสิว่าจังไดเนาะค่ะเนาะ มีคนบอกว่า โอ้ เซียนสมชายตัวเลขแม่นๆนะคะท่านผู้ชม เพิ่นว่าให้ตาม มื้อนี้มาตามแล้ว ตามความฝันกับไอ้เลขสูตรนะคะ
สามตัวเนาะ คือผมว่าให้เน้นคือว่าไอ้ 28 เนาะ เดี๋ยวก่อนนะก็ 29 เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ตัวกันมันซะ
ค่ะ
มันก็ถืกตัวดังเขาเจ้าหลายสำนักอยู่แล้วว่าตัวนี้ก็ได้ แต่ผมบ่ค่อยมักมันเท่าไหร่ดอก ผมมักสองตัวนี้
28 กับ 29
เออ มัก มักคักสองตัวเนี่ย บัดที่นี่ตัวนี้มันมาถือกับเกี่ยวกับความฝันนั่นนะ
ค่ะ
ผมเลยสิจับให้ไปเป็นสามตัว ผมที่คือผมว่ามันฝันอะไรนี่ผู้เฒ่าตาบอดเนาะ ผมเลยตีเป็นศูนย์
ครับ
ตีเป็นศูนย์ แต่สองนี่ 29 นี่มันก็มีอยู่เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิมาหลักไหน ผมเลยจับใส่ให้ลักษณะนี้นะ
ค่ะ
29 92 นี่นะ แต่เอาสาม เอาศูนย์น่ะใส่ตัวที่หลักร้อยมัน
ค่ะ ศูนย์มาอยู่หลักร้อย
เออ ศูนย์มาอยู่หลักร้อย
ตานี่เสียศูนย์ไปแล้ว ก็เลยเอาศูนย์ใส่
เออ เอา ตานี่มันคือบนมองบ่เห็น มันก็น่าสิเป็นศูนย์นะ ความหมาย
มันบอด เป็น
มันบอด มันต้องเป็นศูนย์
ครับ
ผมเลยเอามาใส่หลักร้อย
ตาเป็นศูนย์ ยาสองชุด ผู้เฒ่าเป็นเลขเก้า เป็น 029 แม่นบ่คะ
แต่บ่ฮู้ว่าไอ้
092
เก้ามันสิขึ้นก่อนหรือเก้ามันสิอยู่หลังอะนะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลย
กลับไว้
ก็เลยกลับไปให้ซะ
ครับ
นี่แหละ ผู้เฒ่านี่ผมว่ามันต้องเป็นนามเก้าอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ยาสองชุดนี่มันก็ต้องเป็นเลขสองนะ
ค่ะ
เออ ผมเลยให้ยังซี่แหละ สิจับไปให้ก็เห็นอยู่นี่แหละ ลองเบิ่งว่ามันสิฝันแม่นบ่นะ
ค่ะ
ไอ้ชุด 28 28 นี่เนาะ เลขจับใส่ ผมดึงตัวนี้มาจับใส่ ดึงเลขล่างตัวนี้มาจับใส่ให้ เพราะว่าเลขล่างชุดเนี่ย มันสิไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
หลักร้อยมันก็ไปได้ ผมเลยเอามาจับใส่ให้ มันจะมีสามอีกตัวหนึ่งเด้อ แต่กระดาษบ่พอเขียน
ค่ะ
อันนี้แนวทางบนแม่นบ่ครับ
แนวทางบน
แนวทางบน อันนี้เป็นแนวทางบน เพิ่นว่าฝันเกี่ยวพร้อม มันงาน
อันนี้เลขบน
เป็นตัวเลขโชคลาภเพิ่นบอก
เลขบนนะคะท่านผู้ชม
เลขข้างบน แต่กระดาษมันบ่พอเขียนนะ มันจะมีสามอีกตัวหนึ่งเด้อ ซื้อ 328 428 528 อย่าลืมสามเด้อ ไอ้สามผมบ่ได้เขียนใส่กระดาษ มันบ่พอเขียน
ครับ อ่ะ สามจับใส่ใส่ครับเนี่ย
328
สามใส่หลักร้อย
อ๋อ
328 นี่สินะ
328 ค่ะ ค่ะ
428
เขียนหม่องมันว่างหันให้แน่
328 นะลูก
เดี๋ยวสิแคปหน้าจอไว้ก่อน ท่านผู้ชมก็สิได้แคปหน้าจอไว้ เอากระดาษให้ก็บ่เอาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมักแบบนี้ มันง่ายดี มันจับง่าย
จับง่ายเห็นไหม
ค่ะ
ตอนนี้อ่านในคอมเมนต์ก็มีหลาย ซื้อกระดาษให้แน่ว่าซั่น
ค่ะ
มันมักบ่คือกันเนาะครับเนาะ
เพิ่นมักแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมักแบบบ้านๆ
งามดีจ้ะ
เพิ่นมักแบบมีสีสัน ท่านผู้ชมเอาเป็นเล่มเพิ่นก็บ่เอา
ไปร้อยกะลังนมลูกมาเหรอ
กำลังนมได้หลาย เดี๋ยวมาให้ดอก
เอาอึ้งห้องค่ะ สงสัยเลขสิออกตัวนี้ละมั้ง
328 เด้อ ผมเอาชุดนี่แหละมาจับ เพราะว่าชุดเลขตัวนี้มันสิไปได้ทั้ง
ครับ
หลักร้อยก็ไปได้ หลักสิบ ข้างล่างข้างบนก็ไปได้นะ ผมเลยเอาตัวนี้มาจับใส่
ค่ะ
ใส่หลักร้อยมันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มี 328 428 นี่แหละ
ค่ะ
528 นี่แหละ
อ๋อ ชุดนี้เป็นเลข 328 428 528 แต่ว่าชุดในความฝันน่ะเนาะ จะเป็น 029 092
ครับ
อ๋อ ครับ ความฝันกับ
มันยังมีอีกตัวหนึ่งเด้อ ตัวนี้เด้อ มันเป็นเลขในหนังสือนี่เด้อ งวดนี้ถ้ามันเป็น 29 เนี่ย มันจะมีตัวเดียวนี่คือ 7 นำหน้ามัน มีอยู่7ตัวเดียวที่จับใส่หลักร้อยได้
ค่ะ
อันนี้มันเป็นเลขสูตรนะมันเป็นสูตรคำนวณของผม
ค่ะ
ถ้ามันเป็น92มันจะมีหลายตัว
อันนี้เบิ่งจากสถิติ
แม่นครับ
ตัวนี้นะจะมาตัวนี้นะจะมาเพิ่นวิเคราะห์แล้วก็เลยเอามาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะ
นี่แหละ 3ตัวให้ซื้อยื้อซ้ำนี่แหละ
ค่ะ
ลองเบิ้งตัวละ5 บาท 10 บาทก็ว่ากันไป
สามตัวเลขบนเนาะค่ะเนาะ
สามตัวบนนะคะสามตัวบนก็อย่าลืม 328นะคะ
มีอยู่ มีจะกู1 2 3 4 5 6คู่
ค่ะหกคู่ค่ะ
ค่ะ
ถึงแม้10 บาทก็ได้กำไรอยู่หรอกมั้ง
ค่ะ ก็ถือว่าบ่หลายดอกนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าเซียนสมชายเน้นตัวใดให้ครับ
เน้นตัวใดอะ
สองตัวนี่แหละนี่ที่สุดเลยเขาบอกเลยว่าสองตัว
28 กับ
28 29
28
29
บ่
29
อ๋อครับครับ
เน้นจากสองตัวนี่แหละบ่รู้ว่ามันจะมาตัวใดแหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอดีใจอยู่ว่าหวยข่อยมันบ่ดังหวย
อื
ค่ะ28 29นะคะท่านผู้ชม
ม ค่ะ
ดีใจว่ามันบ่ดังเพราะว่าคิดว่าเลขสีขาวแม่นบ่มั่นใจเลยแม่นบ่
มันบ่ดัง แม่น ข่อยคิดว่ามันต้องเก่านะมันบ่ดัง
มั่นใจ
อืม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 
ถ้ามันดังแล้วมันบ่มั่นใจตัวเจ้าของ
ถ้ามันดังล่ะคำซีมีการล็อกเกิดขึ้นสิบ่
มันก็ไม่เข้าบ่ฮู้นะเขาเจ้าหรอกว่าถ้ามันดังแล้วมันสื่อบ่แสบมา หวยดังเขาเจ้าข้างล่างน่ะ
ค่ะ
ที่ผมฟันตรงหายก็คือตัวนี้เนาะบางหันข้างล่างสาม
แมน
ค่ะ
ตัวผมยังมั่นใจมันคือเก่า
นี่ก็ยังมักตัวนั้นคือเก่า
ก็ยังมักคือเก่าอยู่
อันนี้ก็ย้ำตัวเลขล่างนะคะท่านผู้ชมตัวเลขล่างคือตัวเดิม
คือตัวเดิมบ่เปลี่ยนแปลง
มั่นใจ 35ตัวเดิมบ่เปลี่ยนแปลง
35 36 45
เน้นที่สุดคือ 35เนาะ
แม่นนี่แหละที่ผมจะเอาไปลงทุนก่อน
อืม
เอาถ้าท่านผู้ชมอยากลงทุนก็สิมี35 36 54และ64บ่
นี่แหละครับ
มีสี่หางแมันบ่
นี่แหละมีซ้ำนี่แหละ
ครับ 35
อ๋อ
บ่พลาดเลย
ถ้าให้วิ่งนี่วิ่ง
บ่พลาดเพราะว่าอาจารย์ที่คอยเบิ่งมานั่นเพิ่นให้มา3 กับ 8เข้าสู่งวด แต่มันดันว่าได้สามตัวนี่สิจับถือตัวว่าตัววิ่งเท่านั้นน่ะ
ค่ะ ให้เข้าใจว่าจังสันนะท่านผู้ชม
ถ้าเขาจับถือตัวก็แสดงว่าอันนั้นไปนะถ้ายางชวนมันน่ะก็หนีได้อยู่ในวงในสามตัวเนี่ยแต่พอดันจับ8คือว่าใจคอยมัด8นะ
จ้า
ถ้าท่านผู้ชมอยากจับเองก็ได้นะคะแต่ว่าตัวเลข
ถ้าแม่ให้วิ่งคอยแม่คอยที่ทีมตัวนี้ไปเลยนะคอยทีม7ไปเลยนะคอยที่วิ่ง8
สมชายเพิ่นจับให้
กับ 9
อ๋อถ้าแม่นส่วนตัว
ถ้าแม่นส่วนตัว
แต่ว่าให้เฮ็ดสูตรออกมาได้มันมี7 8 9
แม่น7 8 9
ท่านผู้ชมต้องพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะก็บ่เป็นหยังคันท่านผู้ชมมักเจ็ดก็วิ่งเจ็ดแล้วแต่สำหรับเด้อค่ะ
แต่ในใจผมอะผมบ่มักมันมา 4 งวดซ้อนอะ
ค่ะ อ๋อ
ผมเลยตัดออก
ค่ะ
มันแล่นดู
อย่ามันบ่เข้า
ว่ามันบ่เข้า มือมัก8 กับ 9
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่หากผมฟันทุ่งให้8คือว่ามันใจมันมักอะนะ
มาแน่นอน
ใจมันมักอะนะก็เลยฟันให้ 8
ใจมันมักตัวนี้
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ใน
แต่บ่ฮู้คือกันนะเฮาก็บ่ฮู้นะมันสิมาตัวใดแต่ใจมันมักนะมันมัก 8
แมนแมน แมน
เอาง่ายๆซะส่วนลึกมักตัวนี้คิดว่ามาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่เนี่ย
นะ มักตัวนี้ คือบนทางล่างกัน มันเป็นรูปดอกบัวหรือรูปอย่างนี้แหละ
เออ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 
ถ้าซูนมากนั่นถ้าเป็นรูปดอกไม้ขึ้นใน สลากกินแบ่งอ่ะ เออ ศูนย์มาทุกงวด
แม่นบ่
ครับท่านผู้ชม ตามพอเทืองเบิ่งตัวเลขของเซียนสมชายนี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นตัวเลขใกล้เคียงกันกับปู่อำเภอเดชครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าทางปู่อำเภอเดชนี่ที่ให้พอเทืองมานั่นเพิ่นให้เป็น 529 แต่ว่าเซียนสมชายนี่บอกว่าเป็น 029 หรือว่า 092 พอเทืองว่าเบิ่งแล้วก็เป็นเลขตัวเดียวกันล่ะครับ ผิดกันตัวหน้าหลักร้อยตัวเดียวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาครับ ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนี้ด้วยครับท่านผู้ชมเนาะ พอเทืองเองจะขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามในช่องสตาด้า channel ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ นะคะ
เป็นคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลข
หลาย
เออ
งวดนี้ก็
แห่งความโชคลาภของงวดวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ก็ขอให้เป็นตัวเลขตัวนี้ ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีเงินมีทองกันสุผู้สุคน พอเทืองก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า
มันสิเอาตัวซุ่มนี่แหละ
ไปละคร
ตัวนี้ก็ยังสิบ่ซื้อหลายอยู่เลย คนที่เลขสองตัวนี่หลาย
ตัวนี้ 28 กับ 29
นี่แหละ
วงกลมสีแดงๆ วันนี้ละ
ตัวอื่นนี่สำหรับตัวเองอาจจะซื้อหรือบ่ซื้อ
ซื้อแต่หากสิซื้อกัน เพราะว่าถ้ายามมันบ่นั่นก็คือบ่หันน่ะ เอาไว้แค่
กันนิดหน่อย
เออ เอาไว้แค่สำรองมัน
เอาไว้พอแย่งเหรียญจักหน่อย เพิ่นว่าท่านผู้ชม
เอาไว้แค่ว่าไอ้ แต่ยามมันบ่ออกสองตัวนี่ยังสิมีตัวนี้เอาไว้แก้ขัด
อ๋อ ค่ะ
แต่แก้ขัดเขาก็ 50 คูณ 50 เลยแก้ขัดมันก็ได้
ครับ
แต่ก็ยังติดลบเสียอยู่
ค่ะ
เอาติดกันมันติดหน่อยก็ดีกว่า
เอาสู้งวดนี้ครับ
มันหมานครับ
ให้เจ้าโชคดีนะคะ ขอให้มีโชคลาภ
ให้มันหมาน
แฟนคลับแฟนช่องเขามาเบิ่งก็ให้เขามีโชคมีดวงนำกันสุกูสุคนเนาะ
อ่ะ สู้มือกันนะ สู้มือกันนะ จักหน่อยกันนะ ความมั่นใจ